ที่เจอเบ๊ะจ่อยฮะทุกคนเอ้ย
รอแม่อยู่เหรอ
รอทั้งวันเลยสวัสดีค่ะ
รอแม่อยู่แล้วสวัสดีค่ะแอนสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
เสือ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วังปู่ค่ะ
เฮ้ยหนาวจังเลย
หนาวไหมคะ
หนาวไหมเนี่ย
หนาวไหมคะโอ
ห้นาวไหมลูก
ย รอทั้งวันเลยเบ๊ะ
รอทั้งวันเลยบอก
รอทั้งวันเลย
รอแม่ทั้งวันเลยบอก เออเออ
เราแกล้งโทรหาเบ๊ะเขาไม่ให้โทร
บอก
เราบอกว่าเบ๊ะนอนกับเรานะไม่ได้ต้องนอนกับมินน้อย
โอ้เราจะนอนไหนกันตอนเย็นนี้
เออ
นอนนอนไหนกัน
<laughs>
ลาก่อน bye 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 แม่ก่อน
เออแม่ไปทำผม
กับแม่ไหม
แม่ไปทำผม
อ่ะผ้าห่มหนู ผ้าห่มหนูก็อยู่
อืม
นั่นแหละ
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นลูก
อยู่ตรงนั้นแหละ
เป็นไงดีใจไหมลูกได้อะไรมาสาวปานเต็มถุงเลย
เงินทอง
เอ้า มีแต่เปลือก มีแต่เปลือกทั้งนั้นเลย
เหลือแต่เปลือก เขากินหมดแล้ว
โอ้ย
ทิ้งยังไงอ่ะ
อ่าอ่าถังขยะถังขยะสีดำนู่นไงนู่นนู่นนู่น
ขยะข้างในมีไหม
เออเอาไป
มีน้อยจ๋า
อ้าวเจอ
จ๋าบ้าบ้ามีขนมให้กิน
อืม <laughs> คิดถึงอาเบ๊
หนาวจังเลย
<laughs> มาถึงแล้วนะคะ
อันนั้น
สาวเจ้ยนะคะก็จะไปร่วมแจกผ้าห่มกับเรา นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิ
<laughs> นะ
จ้ามันเต็มกระเป๋าให้
เออแล้วก็มีสาวปาน
ใส่เลย
แล้วก็มีแม่พีนะคะ เอ้ย รอทั้งวันเลยวันนี้บอกว่าเบ๊ะจะมา จ้ะ อืม
โอ้หายแล้ว
ก็ลืมเราแล้ว
ไม่เขาลืมเราแล้วเขาลืมแม่เขาด้วยเมื่อกี้น่ะ
อืม
เออเขาจะไปกับแม่เขานะเมื่อกี้น่ะ
ลืมกันหมดทุกคนแล้วรู้จักแค่
พอเห็นเบ๊ะปั๊บ <laughs>
เบ๊ะคนเดียว
วันนี้ลมแรงเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เออวันนี้ลมแรงมากสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
เสือสวัสดีค่ะ ช่องพี่แอน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะฝากฝากฝากเนื้อไม่เอาค่ะเพราะว่ากินเจค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ โอเค
โอ้
เราจะไปตากด้วยขอฝากเนื้อ
โอ
สมาชิกที่จะ
ฝากตัว
้
ร่วมเดินทาง
ด้วย
ร่วมเดินทาง
ไปจังหวัดตาก
จ้ะ
อีก สามคน
อีกสามคน
ใช่ไหมฮะ
ใช่
สาม
สาสามคนนั่งรถพี่อนวัดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคุยกันตอนเย็นก่อน
ก็ยัง
อ๋อ
ยังไม่สรุปใช่ไหม
ยังไม่สรุปเนาะ
ตอนเย็น
เพราะว่าเห็นป้าแจ้งมาว่าใครจะนั่งรถใครก็เราก็ยังไม่ได้ตอบลงไป <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราเราสรุปเย็นนี้
ค่ะ นะคะเพราะว่าเราก็ รอรอรอ
นะคะเออ
มาถึงแล้ว
เจ้ยเป็นยังไงกิจการตอนนี้ทำอะไรยังไง
เออ
เจ้ยก็เหมือนเดิม
ว่า
เหมือนเดิม
เออ
ก็ทำนี่แหละ เหมือนเรานี่แหละ
แล้วอะไรนะกิจการที่ทำอยู่ตอนนั้นอ่ะกล้วยทอดอ่ะ
อะไรก็มันไม่แน่ไม่นอนเพราะว่ากล้วยทอดก็มันมีคนทำอยู่
ไม่ได้ทำแล้ว
ขายไม่ทัน
อ๋อเหรอ
โอ้
สุกไม่ทัน
เอาเหรอ
อ๋อ
ต้องโม้ไปเยอะ
มีคนทำ
โอ
ขายไม่ทันเพราะว่ามันไปไปมามา
้
ครับ
ค่ะ
บางทีไปหากล้วยมาก็กล้วยสุกปะ
ๆโอ้ยจุกไป
ก็
อืม
โน่นไปนี่อีก
เลยมีธุระก็ไปอีกแล้ว
อืม
ทำไมลมมาแล้ววัน
นะ
อ่า
อ๋อเคยเปิดกิจการกล้วยทอด
นี้
ใช่แต่มันก็ขายดีพอได้อยู่
แต่ว่า โอ้ดีมากเลย
ครับ
เขาบอกว่าของเจ้ยเนี่ยโอ้โห มันสุดยอดแบบมันเขาชอบหวาน
อร่อย
อืม
ทางบ้านนะเขาชอบหวานมันก็เลย
อ๋อ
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 ให้เขาใส่เยอะๆเลย
สูตรเจ้ยใส่มะพร้าวไหม
ใส่
ใส่
สุดยอด
งาก็ใส่
ใส่ทั้งมะพร้าวใส่ทั้งงาใส่ทั้งแต่แอนกินไม่ได้เพราะว่าใส่ไข่ด้วย
สุดยอด
อ๋อเหรอ
อ๋อมันเป็นทำไมถึงใส่ไข่
ใช่ เขาบอกให้ใส่
เพิ่มความมัน
เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ใส่ไข่มันจะอะไร
เพิ่มความกรอบความมัน
มันก็ ใช่
อื
แล้วตรงหน้านี้แล้วมันเป็นไงบ้าง
ม
อันนี้เขาไม่ใส่
อ๋อแล้วไปตกใจ
อันนี้ไม่ใส่
เขาไม่ใส่
หมด <chuckles>
มันมันไม่เหมือนกัน บางคนก็ใส่ บางคนก็ไม่ใส่นะ
อืม มันจะทำให้แบบอร่อยขึ้นใช่ไหม
อืมใช่
อืมมันขึ้น
เขาก็บอกว่าให้ใส่
อืม
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
<laughs> ผู้ติดตามก็ประมาณสี่ยูยังหลักสี่ยู
อืม
สี่หมื่นกว่า
จ้ะ
ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่แอนด้วยนะคะ
อืม
ครบแสน
โอ
sub นะคะดีใจด้วยค่
ขอบพระคุณมากค่ะ พี่น้องยูทู
ดีใจ
ะ
แอนก็แสน sub
บเรานะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เพราะแอน อยู่ประจำเนาะ
เจ้ยก็ได้คลิปปังกี่ล้าน
เออ กี่ล้านแล้ว
ก็นั่นแหละล้านล้านนั่นแหละ
เจ็ดล้านแปด
เจ็ดล้านแปด โอ้โห
เราไปดูทุกวันไม่ใช่อะไรแล้วอิจฉา
ทำไมเสือต้องอิจฉาด้วย
อยากจะมีคลิปล้านวิวเหมือนเจ้ย
โอ
ช็อตเนาะ
บ้าง เออ
้มันมีแค่มันไม่ใช่คลิปมันคลิปสั้น
อืม อย่าว่าแต่เสือเลยเราก็อยากได้ช็อตนั้นเหมือนกันเจ็ดล้านแปด
อ๋อ
เนี่ยเวลาถ่ายคลิป short ตอนนี้แบบขอให้ได้เหมือนเจ้ยเด้อขอให้ได้ล้านวิวเด้อ
เออ
แสนหนึ่งนี่ก็ขอให้นะ
จ้า
แมน
เออแต่ของเราตอนนี้
อ๋อ
อืม
สูงสุดก็สี่แสนหก
มันก็มีแค่คลิปเดียว
เหมือนกันหลักแสน
พยายามไต่อย่าให้มันถึงล้านเหมือนเจ้ยบ้าง
ก็ต้องขอบคุณที่นะ
อืม พยายามไต่จนเนาะ
จ้
อืม
เออ
า ก็มีคลิปเดียวนั่นแหละก็
อ่ะ เดี๋ยวคืนนี้ผ้าห่มก็มาเนาะ
จ้า
สงสัยจะมีการจัดผ้าห่มขึ้นรถคืนนี้แหละ
ใช่เราก็คงจะเนาะ
ดูไปแล้ว ใช่ไหม เออ
เราก็คงจะช่วยกันช่วยกันนี่แหละเนาะมาถึงแล้วไปไปไป
เอออ่ะไปไปดูไปดูนุ่น สาวน้อยเขาอ้อนอะไรอยู่
สาวน้อย
เออมามามา
สาวน้อยก็อ้อนเบ๊ะจ่อยแล้ว
เออ สาวน้อยก็อ้อนนะ นะ อ่ะ พี่นวัดก็ไปรับสาวๆมา
พอแล้วพอแล้วเราไม่อยากออกกล้อง
เออ โอ้ยเจ๊มาทางนี้ มาทางนี้ มันยังไม่ครบ มาทางนี้ ไม่ใช่ มาทางนี้ เบ๊ะมาทางนี้ เบ๊ะมาให้ครบก่อน
ยังไม่ครบแปดละ
เออ
โอ้
เอาเอา
ดีใจแล้วสาวน้อย
เออ
อืม
อ่ะ แล้วแม่พีล่ะ
คะ
อยู่ทางกกอกเฮ็ดจังได้ เป็นยังไงกิจการ
อ๋อ ก็ทำสวน
จ้ะ
อืมกรีดยางกิจกรรมของเราตีสอง
ได้ข่าวว่ายางได้ราคาเยอะ
ลุกแล้ว อ๋อก็เป็นช่วงอยู่ช่วงอยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็พอได้ใช้แหละ
อืม
อืม
ตื่นตีสองเหรอไปกรีดยางเนี่ย
เรา ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่บางคนบางคนก็จะเนี่ยเท่านี้ก็ไปแล้วเนาะ
อ๋อ อืม
อืม
ยังไม่เจอก็บางทีก็ไปตรงค่ำ
ในช่วงนี้ก็ไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันมันหนาว
ใช่
อ๋
อืม
อืมหน้า
แต่ค่อยอะ
อ
หนาว
ตีสองหรือตีสองครึ่งเขาก็ไป
จ้ะ
อืม
อืม เราเคยกรีดตามเวลาไหนก็เวลานั้นแหละ
ครับ
ใช่
ก็อาชีพเดิมของเราแหละ
ไป ไปกรีดยางตีสอง
ใช่
แล้วกลัวไหม
ไปสองคน
อ๋อ แล้ว
<laughs>
<laughs> ถ้าไปคนเดียวก็กลัวอยู่มันเย็น
ไป โอ้
มันหนาว
แล้วกรีดคนละทางหรือไปทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ก็ไปทางเดียวกัน
โอ้
สวนเดียวกัน
แต่ก็ไม่ทันกันหรอก
แต่คนละแถว
อะไร
<laughs> คนละแถว
เออเนาะ
ก็เรียงอ่ะ เรียงข้างกันไป
อืม
อืม
เคียงข้างกันไปนั่นแหละ
มีแบบเสียงอะไรแปลกๆไหม
ฮะเอาก็เสียงนก
เอ้า ย่าอาชิมาแล้ว
มาแล้วดู
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่ามา
เสียงนก แล้วทำไมมารถจักรยานไฟฟ้า
โอ้โห
ย่าเอารถไปไว้ตรง
เนี่ย
<chuckles> มาแล้วย่าอาชิ
โน้ น
อ๋อขี่จักรยานไฟฟ้าไปไว้ท่ารถ
โอ้ เขาเอารถไปไว้ทางนู้น
ไหนไห
อ่ะยาชิกลับมาแล้วนะคะ มาเฝ้าวังปู่
วันนี้ลุงพันธุ์ก็กลับมาเมื่อตอนบ่าย
ลุงพันธุ์ก็กลับมาตอนบ่าย
ย่าชิคู่หูลุงพันธุ์ก็กลับมาตอนเย็น
กลับมาแล้วนะคะจะอืม
นะฮะอันนี้คือฝ่ายเฝ้าพื้นที่นะ
เป็นยังไงบ้างย่าทีมงานสวัสดีค่ะมาแล้ว
ดูแล หนาวเลยย่า
มาเฝ้าวังหนาวแล้วมันเนี่ย
มามาเฝ้าวังแล้วเอาไปไปเอา
มาเฝ้าวัง
<laughs> เอาไม่กระเป๋าเขาอยู่ในรถ
มาทางนี้
เออ
มาทุกคนแล้ว
อ่ะนี่ค่ะ
กับข้าวก็
อืมมินน้อยก็ลืมเราแล้วนะทุกคนเอาเจยมาแล้วก็ลืมเรา
เขาเอากระหล่ำมาด้วยจากบ้านเหรอ
อยู่ที่
เออ
เขาปลูกเยอะ
อ่ะ
อ๋อ
อืม
ดูดูเขาไปช่วยเบ๊ะ
เออเอาเอาเอาโอ้โห
ขนของ
ยังค่ะ
เดี๋ยว
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ยัง
ผมหับไปนะฮะ
ยังไม่
เดี๋ยวสองทุ่มผ้าห่มก็จะมานะฮะ
ใช่
ยังไม่
แล้วก็มาชมบรรยากาศนะฮะตอนลงผ้าห่มขึ้นผ้าห่มเออ
นะเนาะเออเดี๋ยวรอขึ้นผ้าห่มใช่ไหม
รอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
เออ เดี๋ยวพี่พี่ขึ้นขึ้นรถกระบะไว้เลยใช่ไหมอ๋อนะคะพี่นวัดแจ้งแล้วนะ ขึ้นคืนนี้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ
มาถึงแล้ว